สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาชมรถเกี่ยวกันนะคะ ให้ดูแบบทดลองเกี่ยวแบบหน้างานจริง ๆ เลยนะคะ ว่าใช้งานได้จริงไหมนะคะ มีอุปสรรคในการใช้งานหรือไม่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถเกี่ยว DC 70G นะคะ เป็นรถปี 58 นะคะ ลูกค้าเป็นรถจดทะเบียนใช้งานปี 58 นะคะ เกี่ยวอยู่นี้นะคะคือเกี่ยวข้าวปกติเลยนะคะ ลูกค้าทดลองใช้งานจริงเลยนะคะ รีวิวให้ดูแบบหน้างานสดๆกันเลยนะคะ ใช้งานปกตินะคะคล่องแคล่วนะคะ ทดลองหน้างานจริงให้ดูเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถเกี่ยวราคาถูกๆนะคะ ราคากันเองนะคะ ไว้ใช้งานเองนะคะ ลูกค้าคันนี้เลยนะคะ แนะนำเลยนะคะ วันนี้นะคะจากปกติเราขายอยู่ที่ 390,000 บาทนะคะ วันนี้เราจัดให้เลยในราคา 340,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ เอกสารมีครบนะคะ หน้าเล่มทะเบียนมีครบนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะเป็นรถ เครื่องยนต์ใช้งานได้ปกติไม่มี อะไรนะไม่เขาเอิ้นหยังก็บ่แค้นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือถ่ายด้านหน้านะคะ ลูกค้าถ่ายด้านหน้าเลยนะคะ เขาล้มก็เกี่ยวได้ค่ะ เขานอนก็เกี่ยวได้เนาะค่ะบ่ได้มีอุปสรรคอิหยังเลยเนาะค่ะบ่แค้นค่ะ ผู้ใดที่สนใจอยากมาเบิ่งรถเกี่ยวด้วยตัวเองเนาะค่ะอยากมาเบิ่งสินค้าจริงจ้ะก็โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะ 0981255301 นะคะ 0942640798 นะคะ 0858529515 นะคะสำหรับพิกัดร้านของเรานะคะ ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเป็ดนะคะอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ มาชมหรือว่าทดลองเกี่ยวได้ฟรีเลยนะคะ ทดลองเกี่ยวดูเลยนะคะ ว่าใช้งานได้จริงไหมเหมาะกับราคานี้ไหมนะคะ ในราคานี้นะคะหาได้ยากมากนะคะ เป็นรถปี 58 นะคะ พร้อมเล่มทะเบียนนะคะ ลูกค้าทดลองหน้างานให้ดูกันสดๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ รถเกี่ยวนวดข้าว DC 70G นะคะ ปี 58 นะคะ ที่แทรกเตอร์ฟาร์มเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จบคลิปไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ